มาวันเนี้ย เหมือนจะมีปล่อยคลิปนั่นแหละ ปล่อยคลิปออกมาคลิปหนึ่ง ในลักษณะผูกใจเจ็บกับอาจารย์เบียร์นั่นแหละเห็นเงียบไปเนี่ยคิดว่าจะมองเห็นประโยชน์ที่อาจารย์เบียร์ออกมาสอนธรรมบ้างไหมเนี่ยแต่เปล่าเลย แต่เปล่าเลย เปล่าเลยจ้า เห็นเงียบๆไปบางคนบอกเขาเงียบไปไหนแม่หมูทำไมเขาเงียบจังเขามาแล้ววันเนี้ยเขามาแล้วเรียกร้องหาเขาเหลือเกินเขาก็เลยมาอะไรเงี้ยแล้วไงวันเนี้ยมาพร้อมกับคลิปหนึ่ง จะบอกว่าเอาเขายังไม่เห็นเขายังไม่เห็นประโยชน์จากอาจารย์เบียร์หรือไม่หมูเขาคงไม่เห็นละมั้งถ้าเห็นน่ะเขาคงไม่มาพูดเรื่องเดิมๆกระตุ้นขยี้เรื่องเดิมๆเนี่ย เห็นเงียบไปบอกคิดว่าคงจะมองเห็นประโยชน์ที่อาจารย์เบียร์ออกมาสอนธรรมบ้างไหมก็ตอบได้เลยตอนนี้ว่าเปล่าเลยเปล่าเลยก็ยังลุกขึ้นมาขยี้เรื่องที่คนสอนธรรมต้องมีความรู้ชั้นปริญญา มาขยี้เรื่องเดิมขยี้เรื่องเดิมไม่มีเรื่องใหม่เพิ่มไง มาขยี้เรื่องเดิมว่าคนที่จะมาสอนธรรมเนี่ยต้องมีความรู้ชั้นปริญญา จะมามีความรู้แค่นักธรรมตรีไม่ได้อะไรประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวต้องถามครูบาก่อนเชฟหอยม่วนกรุ๊ปเนี่ยมีปริญญาอะไรกับเขาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> มีปริญญาหรือยัง มีปริญญาหรือยัง เอาคำถามเนี่ยมาตั้งไงมาพูดอยู่ในคลิปนั่นแหละว่าคนที่จะมี มาสอน ธรรมคนสอนธรรมเนี่ยต้องมีความรู้ชั้นปริญญา จะมามีความรู้แค่นักธรรมตรีไม่ได้ ไอ้เราก็อยากจะถามนะ อยากจะถามท่านว่า มันผิดกฎหมายเหรอคะ มันผิดกฎหมายเหรอ ที่มีความรู้แค่นักธรรมตรี และการที่ออกบรรยายธรรมเนี่ยจนมีผู้คนจำนวนมากเนี่ย ซาบซึ้งเข้าถึงธรรมะ ส่วนหนึ่งเนี่ย ส่วนหนึ่งนะ นอกจากอ่านจากตำรับตำราแล้วเนี่ยอาจารย์เบียร์เขาก็มีครูบาอาจารย์นะ เขาก็มีครูบาอาจารย์ สงสัยในข้อธรรมข้ออรรถข้อธรรมตรงไหนเนี่ย ก็มีสายตรงถึงครูบาอาจารย์ พอได้คำตอบมาเคลียร์ก็มาถ่ายทอดต่อลูกศิษย์ลูกหา ซึ่งก็ถือว่ามีครูบาอาจารย์ไหมล่ะ ไม่ใช่สอนมั่วๆอย่างที่คนที่ไม่ชอบเนี่ยมักจะกล่าวหาเนาะ ว่าไหม มีแต่ปลาและเอียน ก็นั่นแหละ คือเรามองว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยไม่ได้สอนมั่วๆไงไม่ใช่ว่าเราโอ๊ยก็เธอเนี่ยก็ชอบเขาไงถึงบอกว่าเขาสอนไม่มั่วแต่คนที่ไม่ชอบบอกว่าสอนมั่ว ก็ว่ากันไปค่ะแต่เรามองว่าอาจารย์เบียร์เขาก็มีความตั้งใจ ในการที่จะเอาความรู้ที่ตัวเองมีเนี่ย มาสอนมาถ่ายทอดต่อเนี่ย ใช่ไหมล่ะคนที่ไม่ชอบก็บอกว่าโอ้ยสอนมั่วสอนมั่วสอนผิดสอนผิด สอนผิดก็มักจะกล่าวหาในลักษณะนี้แหละ แต่ถ้าจะมาย้ำเรื่องที่ว่าต้องเรียนธรรมะ บาลีจนถึงระดับปริญญา9เนี่ยถึงจะมีสิทธิ์ออกบรรยายธรรมได้เนี่ย ก็รอให้ออกมาเป็นกฎหมายบังคับก่อนไหมล่ะ รอให้ออกมาเป็นกฎหมายบังคับก่อนเนาะ ค่อยมาชี้หน้าบอกนี่แค่นักธรรมตรีจะมาสอนอะไรเนี่ย รอให้มีกฎหมายออกมาเป็นบังคับใช้ก่อนนะคะท่าน เสนอกฎนี้ไปที่สภาหรือยังล่ะ เห็นวนเวียนพูดเรื่องนี้อยู่บ่อยครั้งมากเลยเนี่ย เห็นวนเวียนพูดเรื่องนี้อยู่บ่อยมากเลย ก็เลยอยากจะ ถามว่าท่านเสนอไปหรือยังคะ ท่านเสนอกฎที่ว่าเนี่ยไปหรือยังเสนอเข้าสภาหรือยัง ถ้าเสนอเข้าไปแล้วก็รอให้แบบออกมาเป็นกฎหมายบังคับใช้ก่อนไหมล่ะค่อยจะมาชี้โทษว่าคนอย่างอาจารย์เบียร์เนี่ยไม่ควรออกมาสอนนะ แค่ความรู้แบบเนี้ยความรู้แค่ นักธรรมตรีเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ก็เห็นท่านก็ออกมาพูดอีกรอบที่ว่านี่แหละ วนเวียนพูดอยู่เรื่องเนี้ยบ่อยมาก วนเวียนพูดอยู่เรื่องเนี้ย เราก็คิดว่าจะมีเรื่องใหม่เราก็อุตส่าห์เข้าไปเพิ่มยอดวิวให้ เข้าไปเพิ่มยอดวิวให้เข้าไปดูให้คิดว่าจะมีเรื่องใหม่ ก็เรื่องเดิมส่งคำถามไปว่าไม่มีความรู้จะมาสอนธรรมเนี่ยมันไม่ได้ต้องมีปริยัติ วนเวียนอยู่เรื่องนี้แหละ คืออย่างเงี้ยคนที่ฟังเนี่ยคนที่ฟังก็หมายถึงพวกเรานี่แหละ หมายถึงอีฉันด้วยนี่แหละ หมายถึงอีฉันด้วยคนที่ฟังเนี่ยก็ต้องการฟังธรรมะพื้นฐานนะ ต้องการฟังธรรมะพื้นฐานฟังแบบสบายๆเข้าถึงง่าย นำไปปฏิบัติได้ ย้ำขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง คนที่ฟังอาจารย์เบียร์เนี่ยเอาเป็นว่าคนโดยส่วนมากเนี่ยที่เขาฟังอยู่ตอนเนี้ย เขาต้องการฟังธรรมะพื้นฐานค่ะ พื้นฐานอย่างแม่หมูนี่มันแก่จนเกินที่จะมาฟังพื้นฐานแล้วแต่เรายังยินดีที่จะฟังเขาพื้นฐาน แล้วเราก็ฟังครูบาอาจารย์อื่นด้วย กรณีคนที่มาฟังพื้นฐานเนี่ยหมายถึงคนที่ ยังไม่ได้สนใจธรรมะเลย คิดว่าธรรมะเป็นอะไรที่น่าเบื่อ พอเขาได้มาฟังธรรมะอย่างการถ่ายทอดจากอาจารย์เบียร์เนี่ยทำให้เขาฟังสบายๆทำให้เขาเข้าถึงง่ายทำให้เขานำไปปฏิบัติได้ คงไม่มีใครต้องการฟังแบบลึกๆนะ ถ้าลึกๆเนี่ยอาจจะคนรุ่นนี้รุ่นสบอย่างดิฉันก็ได้อยากฟังแบบลึกๆการอยากฟังแบบลึกๆเนี่ยเราก็ไปแสวงหาครูบาอาจารย์ ที่สามารถถ่ายทอดในข้อธรรมที่เราสงสัยแบบลึกๆเนี่ยได้ ใช่ไหมล่ะ ถ้าคุณบอกว่าโอ๊ยอาจารย์เบียร์แค่สอนในพื้นฐานก็คนที่เขาฟังอยู่เยอะแยะตอนเนี้ยเขาต้องการฟังแค่พื้นฐานโอเคไหมเข้าใจหรือยัง คนไหนที่ต้องการฟังแบบลึกๆเนี่ยจนอยาก บรรลุเนี่ยก็ไปฟังครูบาอาจารย์ หลายๆท่าน หลายๆเกจิมี แต่หลายคนที่ฟังอยู่ตอนเนี้ย คนรุ่นใหม่เยาวชนคนหนุ่มคนสาว หลายๆคนนะมองว่าหลายๆคนเนี่ย เขาต้องการฟังแบบสบายๆฟังแบบเข้าถึงง่าย นำไปปฏิบัติใช้ได้ในชีวิตประจำวันเขาไม่อยากบรรลุกันหรอก เขายังไม่ถึงขนาดฟังจนอยากบรรลุเอาลึกๆเอาลึกๆไม่ใช่ ทำไมเข้าใจยากจังเลยเนาะคนจับผิดเนี่ยเข้าใจยากจังเลย คือยุคสมัยมันเปลี่ยนเข้าใจไหมยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว เขาขอฟังธรรมะแบบเพลินๆเนี่ยบ้างไม่ได้หรือไง ขอฟังธรรมะแบบเพลินๆน่ะเข้าใจหรือเปล่า ฟังธรรมะแบบเพลินๆเห็นไหมเด็กๆเขากรี๊ดกันน่ะ เขาฟังธรรมะแบบเพลินๆน่ะฟังธรรมะแบบโอ๊ยมันสนุกจังเลยมันได้กรี๊ดมันได้สนุกสนาน ฟังแล้ว สงสัยอะไรก็ถามได้คนตอบก็ตอบไว ทำไมล่ะทำไมถึงชอบเอาความคิดของตัวเองเนี่ยมากำหนดกฎเกณฑ์ความคิดของ ความคิดความชอบของคนอื่นเขาอะไม่เข้าใจอะ ทำไมอะ เอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่อะ แล้วเอาความคิดของตัวเองเนี่ยมากำหนดคนอื่นน่ะมากำหนดความคิดความชอบของคนอื่นด้วยเนี่ย มันไม่ได้นะ แม่หมูกินน้ำก่อนเดี๋ยวคอแห้งนั่นแหละคอแห้งแล้วเนี่ยมาอย่างซุปเปอร์ <laughs> มิมี่แม่หมูต้องกระแอมก่อนไหมเนี่ยต้องกระแอมเรียกซุปเปอร์ก่อนไหม เพราะนั่นไงแม่หมูคิดว่า คือเราคิดว่าท่านเงียบไปอ่ะท่านคิดว่ามันจะมีประเด็นใหม่หรือเปล่าเนาะก็เลยเข้าไปดูก็กลายเป็นว่าก็เรื่องเดิมนั่นแหละท่านเอาเรื่องนี้มาย้ำมาขยี้ ว่าคนสอนธรรมะเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีความรู้ บาลีอะไรก็ว่ากันไป เราก็เลยแบบมีข้อสงสัยอะไรเราก็เลยอยากจะมาพูดในไลฟ์นี้แหละว่าเอ๊ะมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนั้นที่เรามองอยู่ทุกวันทุกวันนี่มันเป็นอย่างนี้นะท่านนะ แต่รบกวนเถอะท่าน ทำไมเนี่ยท่านชอบเอาความคิดของตัวเองเนี่ยมากำหนดกฎเกณฑ์ความคิดของคนอื่น มากำหนดความชอบของคนอื่นจังเลยอ่ะ แล้วมันก็มี เราก็เห็นนะ เวลาไปพูดไปคุยกับใครหลายๆคนเนี่ย พอมันเจอประเด็นอย่างเงี้ย พอมันเจอประเด็นที่คุยกันอย่างนี้แหละว่าเอ๊ะทำไมเขาต้องการแบบเนี้ย ทำไมถึงมากำหนดอย่างเงี้ยทำไมถึงได้อย่างเงี้ยเป็นเพราะมีคนอย่างอาจารย์เบียร์ผุดขึ้นมาในโลกใบนี้หรือเปล่าทำไมจ้องแต่อาจารย์เบียร์น่ะ คนอื่นไม่เห็นไปพูดถึงเขาเลยมันซึ่งมันไม่ใช่มีอาจารย์เบียร์แค่คนเดียวไง ทำไมเหรอก็เพราะอาจารย์เบียร์ดังอ่ะไม่มีเหตุผลอื่นเลย ก็เพราะอาจารย์เบียร์ดังอ่ะ แล้วเมื่อไหร่อ่ะ แล้วเมื่อไหร่ ตั้งคำถามไปก็แล้วกันอ่ะแล้วเมื่อไหร่พวกคุณจะมาสอนแข่งกับนักธรรมตรีอย่างอาจารย์เบียร์เขาล่ะ แล้วเมื่อไหร่คะ คนที่ตั้ง แง่ตั้งเงื่อนไขอะไรเยอะแยะเนี่ย ตั้งแง่ตั้งเงื่อนไขอะไรเยอะแยะ ว่าคนที่จะมาสอนเนี่ยต้องมีความรู้บาลี ต้องมีปริญญา จะมามีนักธรรมตรีอย่างอาจารย์เบียร์เนี่ยไม่ได้ แล้วเมื่อไหร่อ่ะหลายคนนะไม่ใช่ตั้งคำถามแค่ดิฉันนะ แล้วเมื่อไหร่อ่ะพวกท่านน่ะ จะมาสอนแข่งกับนักธรรมตรีอย่างอาจารย์เบียร์ เมื่อไหร่คะมาสอนเลย มาสอนเลยค่ะ สอนให้คนมีคุณธรรมประจำใจอ่ะ มันดีนะ สอนให้คนมีคุณธรรมประจำใจ เอาแค่ฟังแล้วเข้าใจอ่ะ คืออย่างนี้ มาสอนอย่างนี้นะ ไม่ต้องเอิงเอยนะไม่ต้องเอิงเอยเอาแบบยุคใหม่อ่ะ เนาะยุคเก่าไม่เอาแล้วนะปรับกลยุทธ์ได้แล้ว ปรับกลยุทธ์ได้แล้ว คล้ายๆอาจารย์เบียร์ก็ได้เราจะไม่มองคุณว่าคุณก๊อปปี้นะจะไม่มองว่าคุณก๊อปปี้ ออกมาสอน แล้วออกแล้วเป็นสไตล์เหมือนอาจารย์เบียร์ก็ได้ นะเราจะมองเราจะไม่มีการแซวไม่มีการแซวว่าโอ๊ยก๊อปปี้อาจารย์เบียร์ไม่ค่ะออกมาเถอะออกมาสอนค่ะนะมาสอนแข่งกับนักธรรมตรีอย่างอาจารย์เบียร์นี่แหละมาสอนเลย มาสอนเลยค่ะสอนให้คนอย่างพวกเราเนี่ย ทุกๆคนเนี่ย ให้มีคุณธรรมประจำใจ สอน ให้คนมีคุณธรรมประจำใจเอาแค่ฟังแล้วเข้าใจ ดำรงชีวิตได้ก็พอ นะไม่ต้องให้มันลึกซึ้ง ไม่ต้องให้มันลึกซึ้งมากเอาแค่ฟังแบบ ดำรงชีวิตได้เว้ยดีจังเลยเว้ยฟังแล้วมันเข้าใจเว้ย เอ้ยง่ายจังเลยเว้ยภาษาง่ายๆอย่างนี้แหละที่ต้องการ เอาแค่นี้ แล้วเราจะไม่แซวคุณว่าคุณก๊อปปี้อาจารย์เบียร์ไม่แซวค่ะออกมาสอนเลยจ้ะ ออกมาสอนเนาะ ออกมาสอนเลยจ้ะ เดี๋ยวนักธรรมตรีเนี่ยเขาล้ำหน้าไปไกลเลยนะนักธรรมตรีเนี่ยโอ้เดี๋ยวนี้เขามีโอ้ไลฟ์ ตื่นคุย เมาส์มอยตามรอยธรรมโอ้ EP ที่เท่าไหร่แล้วล่ะได้รับความนิยมมาก ได้รับความนิยมมากต้อง create ตลอดนะคะอยู่นิ่งไม่ได้ค่ะ แม้แต่การสอนธรรมะนี่ต้อง create ค่ะ เอิงเอยเอิงเอยไม่ได้แล้วนะคะหมดยุคเอิงเอยแล้วค่ะ นะ ต้องให้มันสนุกเห็นไหมเด็กๆเขาสนุกไหมล่ะ อย่ามาบอกเลยว่าโอ๊ยคนแก่ยังไม่หมดคนแก่อย่างท่านนี่แหละยังสนุกตามเขาเลยอ่ะ ยังสนุกตามเด็กๆเลยคิดดู เด็กกรี๊ดแล้วก็กรี๊ดตามเอ้ยน่าสนุกเนาะลูกเนาะ ฟังธรรมะแล้วเพลินใช่ไหมลูกมันเพลิน เห็นไหมล่ะ เขาไม่สอนหรอก <laughs> มีแต่จะให้กลัวผี คืออย่างนี้คืออยากจะพูดให้มันจบเนาะอยากจะพูดให้มันจบไม่งั้นมันค้างคาในใจอ่ะ คือแม่หมูเป็นอย่างเงี้ยจริงๆ ถ้าได้ไลฟ์เนี่ยมันมีอะไรในใจมันแบบมันอัดอั้นเนาะมันอยากจะพูดมันอยากจะบอกมันไม่อยากกักไว้เราคิดอะไรเนี่ยเราคิดว่าเอ๊ะสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันน่าจะมาถ่ายทอดแลกเปลี่ยนในไลฟ์ของเราได้นะใครที่ไม่ชอบอย่าเข้ามาเสพใครที่ไม่ชอบอย่าหลงทางเข้ามาใครที่ไม่ชอบไปป้ายหน้า ไปเลยค่ะไปป้ายหน้าใครที่ไม่ชอบน่ะอย่าเข้ามา เสียงดิฉันเนี่ยไม่แวดหรอก บางคนไม่ชอบบอกอุ้ยเสียงแม่หมูแวดแวดแวดฟังแล้วน่ารำคาญบ้านคุณเรียกเสียงแบบนี้เสียงแวดเหรอ บ้านดิฉันเรียกเสียงทุ้ม เสียงใหญ่เสียงแบบผู้สูงอายุเสียงสวเสียงแวดแวดเนี่ยไม่มี โอ้ยจะมาใส่ร้ายบอกเสียงแวดแวดไม่แม่แวะเป็นเรื่องเสียงแวดอีกละก็นั่นแหละ คือที่บอกอะไรนะ บอกเขาไม่สอนหรอกแม่เขาอะไรนะเนี่ยเดี๋ยวก่อนคุณคาวบอยบอก เขาไม่สอนหรอกมีแต่จะให้กลัวผีเห็นไหมล่ะ เป็นไงล่ะความเชื่อกับความจริงอ่ะกลายเป็นว่าสังคมมองว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ไปอยู่ข้างความเชื่อ สอนให้กลัวผีสอนให้ยึดติดกับวัตถุ สอนให้งมงายเหรอหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะอันนี้แค่แบบตั้งข้อสงสัยอ่ะ แค่ตั้งข้อสงสัยค่ะ เอาเป็นว่านะเอาเป็นว่าอย่างนี้ค่ะเอาเป็นว่าเมื่อไหร่ที่ ท่านน่ะพวกท่านน่ะพร้อมนะ ก็ออกมาสอนค่ะ มาสอนแข่งกันนักธรรมตรีอย่างอาจารย์เบียร์นะคะมาสอนเลยค่ะ พูดให้มันเพราะๆก่อนนะพูดให้มันเพราะๆเดี๋ยวจะหาว่าพูดไม่เพราะตามคนที่คุณเชียร์